ทุกๆ 1 ชั่วโมงมีคนไทยเสียชีวิตจากภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันประมาณ 8 คน และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเท่ากับ 1 ปีเสียชีวิตมากกว่า 50,000 คน โดยที่ไม่อาจคาดเดา ภาวะหัวใจหยุดเต้นสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้ทุกที่ทุกเวลา ลองจินตนาการดูนะคะ ว่าถ้าเกิดจู่ๆมีคนหัวใจหยุดเต้นแล้วล้มลงไปต่อหน้าต่อตาเรา เราจะทำอย่างไร เพื่อช่วยชีวิตคนคนนั้นให้ได้ภายใน 4 นาที สมองมีเวลาแค่ 4 นาที ถ้าขาดออกซิเจนกับเลือดที่มาจากหัวใจ ถ้าเกิน 4 นาทีไม่ปั๊มสมองจะตาย
คุณพิเชษอายุ 53 ปีไลฟ์หลังเล่นฟุตบอลเสร็จด้วยท่าทีปกติและดีใจหลังจากฟุตบอลชนะ 2-1 อีกคลิปก็จะเห็นนอนหงายแล้วและหมดสติจากอาการหัวใจวายเฉียบพลันนะ
และนี่คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ คนในทีมเนี่ยมีที่เป็นบุรุษพยาบาลค่ะ เข้าไปปฐมพยาบาลและโชคดีตอนนั้น มีพยาบาลสองท่านคุณผู้ชมจะเห็น คือกำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่นะคะ ก็เลยมาช่วยกันตรวจวัดความดันปั๊มหัวใจ แล้วเครื่องที่ใช้นั้นก็เหมือนกับเครื่องกระตุกหัวใจฉุกเฉินนะคะ เครื่อง AED อะค่ะ
เจ้าตัวฟื้นขึ้นมาด้วยการร้องเฮือก
สุดท้ายเอาส่งโรงพยาบาล
อย่าเพิ่งรีบตกใจกันนะคะ ในสถานการณ์ฉุกเฉินสติสำคัญที่สุด ถ้าตั้งสติได้แล้วให้ทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะ 1. ปลุกเรียก ประเมินคนไข้ด้วยการปลุกเรียก คุณ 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 ถ้าไม่ตื่นปุ๊บ ให้ตะโกนขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วยค่ะ แล้วโทร 1669 ให้นำเครื่อง AED ก็คือเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้ามาด้วย 2. ประเมินว่าหัวใจหยุดเต้นไหม หลังจากนั้นเอาหูแตะจมูกคนไข้ แล้วมองหน้าอกนับ 1 ถึง 10 ห้ามประเมินเกิน 10 วินาที ถ้าหน้าท้องไม่กระเพื่อม แสดงว่าคนไข้หยุดหายใจถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเราจึงต้องรีบปั๊มหัวใจให้เร็วที่สุดค่ะ
ปั๊มหัวใจ ครึ่งกึ่งกลางเส้นลำตัว แบบนี้หัวใจอยู่ตรงนี้พอดีค่ะ แล้วก็เอาส้นมือไม่ถนัดวาง มือถนัดประคอง แขนตึง แล้วกดขึ้นสุดลงสุดแบบนี้ค่ะ ใช้สองมือปั๊มลึก 5-6 เซนติเมตร ปั๊ม 30 ครั้ง เป่าปาก 2 ครั้ง ทำ 5 รอบ แต่ถ้าเราไม่รู้จักกันเลย เราไปเจอปุ๊บ เราปั๊มอย่างเดียวก็ไม่ผิดค่ะ ปั๊ม 100-120 ครั้งต่อนาที ปั๊ม 2 นาทีเปลี่ยนคน 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 เลือดจะไปเลี้ยงสมองของเราได้ค่ะ เลือดมีประมาณ 5 ลิตรค่ะ
ในระหว่างที่เราทำ CPR ให้คนไข้ฟื้นขึ้นให้จับคนไข้นอนตะแคงโดยที่ลำตัวด้านซ้ายแนบไปกับพื้น เพราะจะช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น แต่ถ้าคนไข้ยังไม่ฟื้น เราต้องปั๊มหัวใจต่อไปเรื่อยๆจนกว่าทีมกู้ภัยและเครื่อง AED จะมาถึงครับ ถ้าคนไข้หัวใจหยุดเต้นล้มลงไปนะครับ เราไม่ช่วยอะไรเลย โอกาสรอด 2% แต่ถ้ามี AED กับ CPR เพิ่มโอกาสรอดชีวิตถึง 47 ถึง 50% โอกาสรอดครึ่งต่อครึ่ง เพราะฉะนั้นเครื่อง AED จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการช่วยชีวิตผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้น เพราะสามารถส่งกระแสจิตไฟฟ้าไปกระตุ้นหัวใจให้กลับมาทำงานอีกครั้งได้ครับ